ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมามีบิ๊กแมตช์นั่นก็คืออินเตอร์มิลานเปิดบ้านพ่ายให้กับบาเยิร์นมิวนิกไปสองประตูต่อศูนย์แต่คู่ที่ถูกจับจ้องมากที่สุดก็คงไม่พ้นจะเป็นนาโปลีกับลิเวอร์พูลที่จบเกมเป็นนาโปลียัดเยียดความปราชัยไปได้ถึงสี่ประตูต่อหนึ่งแบบเหลือเชื่อแฟนบอลเลยทีเดียวก่อนแล้วเริ่มเกมลิเวอร์พูลมาในระบบ สี่ สาม สาม เช่นเคยนำมาโดยผู้รักษาประตูอลิสซงขวาไปซ้ายเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนโจโกเมสฟานไดและโรเบอร์สันกองกลางสามคนฟาบินโยมินเนอร์และเอเลียตด้านหน้าดิอาซเฟอร์มิโนซาลาเริ่มเกมมาเพียงห้านาทีลิเวอร์พูลโดนจุดโทษไปซะอย่างนั้นผู้ตัดสินเป่าฟาวล์แฮนด์บอลชี้เป็นจุดโทษเป็นเซลินสกี้ยิงออกนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ต่อมาเป็นจังหวะที่ฟานไดไปทำฟาวล์วิกเตอร์โอซิมเฮนในกรอบเขตโทษก่อนที่ผู้ตัดสินจะไปเช็ค วี เอ อาร์ และเจ้าตัวก็ลุกขึ้นมายิงเองแต่ดันไปติดเซฟอาริซงเซฟไว้ได้ต่อมาโจโกเมสพลาดท่าเสียบอลง่ายๆให้กับโอซิมเฮนคนดีคนเดิมอีกแล้วก่อนที่จะหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษจ่ายให้โควัสเซเลียยิงผ่านอลิซงก่อนที่ฟานไดจะเข้าสกัดออกมาจากเส้นนาโปลียังคงนำแค่ หนึ่งศูนย์ แต่สุดท้ายก็ต้านไว้ไม่ไหวโดนนาโปลีออกนำไปสองประตูต่อศูนย์จากจังหวะที่อองกีซ่าเล่นชีจากจังหวะที่อองกีซ่าเล่นชิ่งกับเซลินสกี้หลุดเข้าไปยิงเสาแรกเป็นประตูก่อนช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรกเป็นนาโปลีออกนำไปอีกสามประตูต่อศูนย์จากจังหวะที่โจโกเมสอีกแล้วครับท่านพลาดท่าให้กับโควาเชเลียปีกตัวจี๊ดทีมชาติจอร์เจียเข้ามาทางกรอบเขตโทษทางฝั่งซ้ายก่อนจะยัดเข้ามาในให้โจวานนี่ซิเมโอเน่ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของดิเอโก้ซิเมโอเน่ที่ลงมาแทนโอซิมเฮนยิงเข้าไปจบครึ่งแรกสามประตูต่อศูนย์ถือว่างานหนักสำหรับเจอร์เก้น คล็อปป์เลยช่วงครึ่งหลังมาเพียงแค่สองนาทีนาทีที่สี่สิบเจ็ดนาโปลีออกนำจากเซลินสกี้เข้าไปเป็นสี่ประตูต่อศูนย์ย้ำแย่พอควรณเวลานั้นแต่อีกสองนาทีลิเวอร์พูลก็ยังไม่ยอมตีไข่แตกขึ้นมาได้สี่ประตูต่อหนึ่งจากลูกยิงเสาไกลของหลุยส์ ดิอาซและสุดท้ายจบเก้าสิบนาทีไปด้วยสกอร์นี้นาโปลียัดเยียดความปราชัยให้กับอาคานตุกะจากประเทศอังกฤษไปสี่ประตูต่อหนึ่งหลังเกมเจอร์เก้น คล็อปป์ให้สัมภาษณ์ว่ามันยากมากที่จะรับผลสกอร์ที่มันเกิดขึ้นอย่างแรกเลยคือนาโปลีเล่นดีมากๆส่วนเราเองก็ทำไม่ได้เช่นกันจุดโทษที่โดนไปสองลูกนั่นก็คือก็ต้องยอมรับมันส่วนสองลูกต่อมาเหมือนเราไปเสิร์ฟให้พวกเขาแบบง่ายๆนั่นเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยและเราควรป้องกันได้ดีกว่านี้ตั้งแต่แรกจนถึงนาทีสุดท้ายเราไม่ได้เล่นในเกมแบบของเราจนเตียโก้ลงไปอะไรมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ที่ดูได้เลยก็คือเราเปิดพื้นที่ให้เขาเยอะเกินไปเราไม่ได้เล่นกันแบบเป็นทีมเลยนั่นคือสิ่งที่ทำให้เราแพ้ในอีกสามวันเราต้องลงเล่นเจอกับวูฟถ้าพวกเขาเห็นเกมนี้พวกเขาจะหัวเราะเยาะเราและบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมของพวกเขาทางด้านแอนดรูโรเบอร์สันแบ็กซ้ายของทีมให้สัมภาษณ์ช่วงหลังเกมเช่นเดียวกันเราเปิดพื้นที่ให้เขาเยอะเกินไปเราไม่กระชับพื้นที่นาโปลีเป็นทีมที่ดีกว่าและเมื่อคุณเป็นทีมที่กดดันกว่าและมีคนที่พลาดความกดดันก็จะเพิ่มมากขึ้น หลายครั้งที่เราเปิดพื้นที่โล่งให้เขาวิ่งต่อบอลทำให้เซนเตอร์แบ็กของเรามีปัญหาในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกคุณไม่สามารถเปิดพื้นที่ให้เขาเล่นง่ายๆแบบนี้เราสมควรแพ้ในนัดนี้พวกเขาดีกว่าจริงๆนี่ก็คือหลังเกมเล็กๆน้อยๆที่ลิเวอร์พูลบุกไปแพ้นาโปลีแบบยับเยินสี่ประตูต่อหนึ่งโดยในเกมถัดไปลิเวอร์พูลมีโปรแกรมที่จะดวลกับวูฟแฮมตันต้องมาลุ้นกันว่าพวกเขาจะกลับมาได้ในนัดนี้หรือเปล่าเอาใจช่วยสาวกลิเวอร์พูลกันนะครับถ้าชอบคอนเทนต์นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะครับเข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรติดตามด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ